สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้มงคลหลายๆชนิดนะคะ อันนี้คือชื่อว่าคล้าม้าลายนะคะ ก็เป็นไม้ตระกูลคล้านะคะ ก็ใบสวยดีเหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ขุนแผนนะคะ ก็เป็นไม้มงคลไม้โบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่อันนี้อยู่ในเรือนเพาะชำของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น แก้วสารพัดนึกต้นแม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ออกดอกนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากๆ แล้วก็มีลูกเยอะๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เงินเต็มบ้านนะคะ นี่ค่ะ ส่วนแถบตรงนี้ก็เป็นว่านนางคุ้มทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ว่านมหาลาภนะคะ ที่กำลังจะออกดอกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น นี่ค่ะ เฟิร์นข้าหลวงนะคะ จะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบกว้างยาวเป็นแขนเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นนมแมวนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะคะ ว่าเพราะว่าเป็นไม้โบราณแล้วก็เป็นไม้ที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็จะมีคนถามหากันเยอะนะคะสำหรับต้นนมแมว อันนี้ก็ได้ชำไว้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลกับไม้ประดับสวยๆนะคะ <coughs> ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ ตอนนี้ฝนกำลังมามืดแล้วนะคะ ฟ้าร้องเปรี้ยงๆเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ